สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nini T Gamer นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำการเล่น florentino เวลาเจอแพนด้านะครับผมว่าเราควรเล่นยังไงออกของยังไง draft ตัวยังไง หรือว่าการเดินเกมวิธีคิดในการเล่นนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมก็ไปรับฟังกันได้เลยนะครับ หากใครอยากรู้วิธีเล่นแพนด้าเจอฟอเรนก็ผมทำคลิปไว้ให้คลิปที่แล้วแล้วนะครับผมก็ลองย้อนไปดูได้เลยนะโอเคอย่างแรกนะครับเข้ามาที่หน้า draft ตัวนะครับผมตอนนี้ก็ rank supreme นะครับผมก็ฮีโร่ที่นิยมแบนนะครับผมก็จะเป็นนาคอสนะครับอ้อยซิปอาญานะครับผมหรือว่าจะเป็นเทนซีเนียลฟอเรนนะครับผมแล้วแต่ comp นะครับผมหรือว่าการได้ first pick นะครับผมก็จะส่งผลในการแบนฮีโร่นะครับผมฝั่งที่ได้ first pick ก็จะไม่ค่อยแบนฮีโร่ที่โกงๆไปนะครับอย่างเกมนี้นะครับผมทีมผมก็จะแบนลิงอ้อยนะครับโอเคสำหรับการเลือกฮีโร่นะครับสำหรับใครที่เป็น offlane นะครับ offlane ไม่ควรเปิดฮีโร่ก่อนนะครับผมเพราะว่าถ้า offlane เปิดฮีโร่ก่อนแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเอา offlane มาแก้เราได้นะครับผมหรือว่าถ้าเลนเราแพ้เลนนะครับผมก็จะทำให้ฮีโร่เราเล่นยากนะครับถ้าเราแพ้เลนเสร็จแล้วนะครับผม offlane ฝั่งตรงข้ามก็อาจจะไป gank ป่าหรือว่าไป gank เลนกลางหรือว่าไป gank เลน carry ได้นะครับผมเพราะฉะนั้น offlane ผมแนะนำไม่ควรแพ้เลนนะครับผมเพราะจะส่งผลให้เพื่อนเล่นยากมาก อย่างเช่น คุณเล่นแพ้เลนปุ๊บหรือว่าตายนะผม offlane ฝั่งตรงข้ามก็อาจจะไปฆ่าป่าของคุณได้ไปฆ่า mage ของคุณได้หรือว่าไป gank เลนอื่นๆได้นะครับ เพราะฉะนั้น offlane เป็นเลนที่สำคัญ ผมเลยไม่แนะนำให้เปิดฮีโร่ก่อนนะครับผมแต่เกมนี้มันไม่มีใครขอมานะครับผมแล้วก็ซึ่งผมเป็น main ฟอเรนอยู่แล้วมันก็เลยเลือกฟอเรนให้นะครับผมอย่างเกมนี้ผมมีฟอเรนซีเนียลนะครับผมแล้วก็ยุยนะครับผมฝั่งตรงข้ามจะเป็นตูเลนลาวิลนะครับผมแพนด้าเวเลสนะครับคือดีตรงนี้ตรงที่ฝั่งตรงข้ามนะครับเลือกแพนด้ามาฟอเรนมันไม่ได้แพ้แพนด้ามากนะครับผมฟอเรนถ้าจะแพ้ในเลนจะชนเลนในเลนจริงๆนะครับส่วนมากถ้าต้นเกมนะครับจะสู้ฟอเรนได้ก็จะเป็นหยานนะครับผมฉี หรือว่ายีน่านะครับที่ต้นเกมจะสามารถกดฟอเรนได้นะครับผมแต่แพนด้าจะชนะฟอเรนตอนเวล1นะครับผมส่วนเวล2ถ้าฟอเรนดอกไม่พลาดเลยนะครับผมก็จะสู้แพนด้าได้ 70-80% เลยนะครับอันนี้เรายังไม่นับการ gank เลนของป่าหรือว่าการ gank เลนของ mage นะครับโอเคตัวสุดท้ายนะครับป่าฝั่งตรงข้ามนะครับเลือกเอเลนดอร์มานะครับซึ่งฟอเรนนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ไม่ชอบเอเลนดอร์นะครับสำหรับผมไม่ชอบเอเลนดอร์อันดับหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่าตัวมันมีวิบวับนะครับผมแล้วก็ทำให้เราดอกโดนยากนะครับแล้วก็เอเลนดอร์นะเป็นตัวที่ชนะฟอร์เรนแทบจะ 80-90% เลยนะครับฟอร์เรนจะชนะเอเลนดอร์ได้ก็ต่อเมื่อฟอร์เรน ulti โดนนะครับผมแล้วก็ดอกโดนนะครับแล้วก็ได้ลำแบบใกล้ตัวนะครับผมถึงจะชนะได้นะแต่ถ้าแบบดอกไม่โดนหรือว่า ulti ไม่โดนนะครับโอกาสที่จะชนะเอเลนดอร์ก็ยากมากเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นป่าแก้ฟอร์เรนก็เป็นเอเลนดอร์นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมก็เอาไปแก้ฟอร์เรนอยู่ประจำนะครับเวลาผมเล่นป่านะ โอเคเรามาอธิบายการเล่นการออกของแล้วก็แนวคิดการเดินเกมนะครับผมฟอร์เรนนะครับเวล1จะแพ้แพนด้านะครับผมฟอร์เรนจะเป็น skill 1นำนะครับผมส่วนรองเท้าเกมนี้ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมป่าเขาเป็นเอเลนดอร์แล้วก็ off เป็นแพนด้านะครับเราก็จะออกเป็นรองเท้าเกาะนะครับผมเพราะว่าการกายภาพแล้วก็ จะได้ชนะเลนด้วยนะครับ มาที่เวล1นะครับ เวล1นะครับฟอเรนจะแพ้แพนด้านะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นฟอเรนนะครับเราก็เจอแพนด้านะเราก็จะต้อง safe safe นะครับ ถ้าแพนด้าไม่ดุดันนะครับเราก็ต้องรีบเคลียร์ creep ก่อนเพื่อจะได้2นะครับ แล้วเราก็จะได้ชนะแพนด้านะครับ อย่างเกมนี้นะเห็นไหม ไอ้แพนด้าไม่ค่อยดุดันนะครับผมก็เลยแบบเคลียร์ creep ก่อนเห็นไหมครับ แล้วพอผม2ก่อนนะครับ เราก็เป็นจังหวะได้เปรียบนะครับ พอเรา2แล้วนะผมแพนด้าฝั่งตรงข้ามก็ต้องกลัวเรานะครับ เราก็เลยจะมาเอามังกรนะครับ แต่ช็อตเมื่อกี้ ถ้าทุกคนสังเกตดูดีตรง minimap นะครับผมเพื่อนจะติ๊กว่าตูเลนขึ้นมาบนเลยนะครับผมก็เลยแบบ ไม่กล้าเอามังกรสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็รอเคลียร์ wave แล้วก็ดู minimap นะครับสำคัญที่สุดการเล่นเลนทุกเลนนะครับสำคัญที่สุดก็คือการดู minimap นะครับผมว่าฝั่งตรงข้ามจะเดินมายังไงนะผมเห็นไหมครับอย่างช็อตนี้แพนด้าก็จะเอาเรานะครับ แต่ ถ้าดู minimap นะครับกลางเราจะหายนะครับผมแต่ผมก็ไม่ได้มองนะครับ ถ้าในเกมนะครับตอนนี้ผมพากแบบย้อนหลังก็อาจจะเห็นเยอะหน่อยนะครับผมเห็นไหม คือตัวเลนมานะครับ แต่โชคดีที่เราเอามังกรได้นะครับ ผมแล้วก็ไม่เสียมังกรนะครับ แต่ก็เสียเลือดไปนะครับผมเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดการเล่นเลนทุกเลนนะครับ ทุกตำแหน่งก็คือการดู minimap นะครับ ถ้าเราดู minimap ขาดแล้วก็จะอ่านเกมขาดนะครับโอเคป่ะเราไปคุยในเกมต่อนะครับ อย่างตัวเลนมาบนแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ตัวเลนโผล่กลางแล้วนะครับ ผมเราก็จะเล่นกับแพนด้าได้แบบ ไม่ต้องสงสัยแล้วนะครับ ผมไม่ต้องกลัวใครเห็นไหมผมก็จะแบบกดดันแพนด้านะครับ เพราะว่าฟอเรนมันชนะแพนด้าอยู่แล้วเวล2นะครับ ถ้าของไม่ต่างอะไรกันเยอะนะครับผมฟอเรนก็แทบจะไม่แพ้แพนด้าเลยเห็นไหม ผมก็ลำไปนะครับเห็นไหมผมก็แบบช็อตนี้ก็ช็อตกล้าเล่นช็อตเอาเพย์ช็อตอะไรก็แบบช็อตประสบการณ์ก็ว่ากันไปนะครับเห็นไหมแล้วก็ได้ first blood แพนด้ามานะครับผมส่วนใครที่อยากรู้ว่าฟอเรนการลำเป็นยังไงนะครับผมแนะนำไปดูคลิปนะครับผมเพราะว่าถ้าดูในเกมนะครับมันจะงงนะครับ แต่คนที่มาดูคลิปฟอเรนก็อาจจะเล่นฟอเรนเป็นอยู่แล้วนะครับผมอย่างช็อตนี้นะครับผมเราก็รอเคลียร์ creep นะ ซึ่งการเคลียร์ creep ครั้งนี้นะครับก็จะสุ่มเสี่ยงนิดนึงนะครับ ตรงที่เวเลซี่นะครับผมเขาอาจจะเอาเราต่อก็ได้นะครับผมแต่อย่างช็อตนี้ผมก็เลือกตัดสินใจที่จะเคลียร์นะครับผมเพราะว่า เงิน1 wave นะครับผมก็ประมาณ100นะครับ คือเยอะอยู่นะครับ100ก็1 wave นะครับ แต่ถ้าเราตายไม่คุ้มนะครับผมแนะนำคือถ้ามันเป็นเสี่ยงจริง ๆ ผมไม่แนะนำที่จะเคลียร์นะครับ แต่ช็อตเมื่อกี้ก็เลือดผมก็พอมีอยู่ก็เลยเลือกที่จะเคลียร์นะครับผม อย่างช็อตนี้ผมก็ไปเลนบนเลยนะครับผมเพราะว่าเลนล่างก็เพื่อนเราได้มังกรแล้วนะครับผมเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่าช็อตเมื่อกี้เวเลสกับเอเลนดอร์มา gank เรานะครับผมเราก็ต้องกลับบ้านนะ เราจะไปฝืนเล่นก็ไม่ได้นะครับผมอย่างช็อตนี้ trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่เล่นทุกเลนนะครับผมเวลาฝั่งตรงข้ามไม่มา และฝั่งตรงข้ามเป็นมังกรม่วงตี creep นะครับเราพยายามอย่าเพิ่งรีบเคลียร์ก็ได้นะครับ อย่างที่ผมทำเมื่อกี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้ามังกรม่วงตี creep หมดนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะไม่ได้ตังค์นะครับพอฝั่งตรงข้ามไม่ได้ตังค์นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะจนแล้วก็ไม่มีเวลนะครับผมเราก็จะสามารถกดเลนคู่ต่อสู้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมโอเคป่าเรามาคุยในเกมกันต่อนะครับหน้าที่ของ offlane หลักๆนะครับใครที่ดูคลิปผมตลอดก็จะรู้อยู่แล้วว่าเคลียร์ก่อนเติมก่อนนะครับ อย่างช็อตนี้นะครับผมก็เคลียร์แล้วก็เติมนะครับ แต่แพนด้าเขาไม่เคลียร์ creep นะ ซึ่งไม่ดีนะครับสำหรับแพนด้าถ้าไม่เคลียร์ creep นะครับ จะทำให้จนนะครับผม แล้วก็ถ้า gank ไม่ได้นะครับผมก็จะยิ่งจนไปอีกนะครับ อย่างช็อตนี้นะครับ ที่เรากล้าเล่นก็เพราะเป็นฮีโร่เราชนะส่วนหนึ่งนะครับผมแล้วก็เงินเรานำด้วยนะครับ เราเลยกล้าเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ถ้าเลือดแค่นี้เราก็ควรรีนะครับ จริงๆเกมนี้ช็อตนี้ผมจะไม่รีนะครับผมจะขึ้นไปบนต่อแล้วก็ไปเก็บเลือดนะ แต่เอเลนดอร์นะครับอยู่ตรงกลางก็อาจจะขึ้นไปดักบนได้ผมเลยเลือกที่จะกลับบ้านไปรีนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องของกันนะครับ อย่างเกมนี้นะครับผมจะออกเป็นรองเท้าเกราะนะครับผมแล้วก็Knight's Plate นะครับผมหลายคนอาจจะถามว่าผมขึ้นเจาะเกราะก่อนได้ไหมหรือว่า spear ก่อนได้ไหมครับผมบอกว่าขึ้นได้นะครับผมแต่ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะอะไรเพราะว่าฟอเรนนะครับผมถ้ามันต่อให้ damage เยอะแค่ไหนถ้าไม่ได้รำสวนก็แค่นั้นนะครับ ที่ผมออก Knight's Plate มานะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเป็นเอเลนดอร์เป็นแพนด้านะครับซึ่งแพนด้าเป็นตัว burst นะครับผมถ้ามัน burst เราไม่ตายนะครับผมเราก็จะรำสวนได้นะครับ แล้วก็เอเลนดอร์นะครับเวลาเขามา gank lane เรามี Knight's Plate แล้วนะครับผมซึ่งเวลาเขาจะ gank เราอะเรามีสิทธิ์รำสวนอยู่นะครับเห็นไหมเห็นไหมนี่ผมออก Knight's Plate มา แต่ก็เห็นไหมครับแพนด้าก็เอาเราไม่ค่อยตายนะครับ แต่ก็ตูเลนไม่เกี่ยวนะ เพราะว่าตูเลนเป็น damage เวทนะครับ ซึ่งช็อตนี้ผมก็ไม่รู้รอดมาได้ไงครับนะ เพราะว่าป่ามาช่วยด้วยส่วนหนึ่งนะ โอเค ถ้าเรามาดูจากรูปแบบเกมนะครับ ผมตอนนี้เราจะเป็นเกมนำนะครับผมเพราะว่าเรา9 kill แล้วก็การเงินเราก็นำนะครับผมแล้วก็รวมกับเลน off เราชนะด้วย ถ้า off เราชนะนะครับ เราอาจจะไป gank ฝั่งตรงข้ามได้นะครับผมแต่ช็อตนี้ผมยังไม่ค่อยมีช็อต gank นะครับผมเพราะว่าผมต้องเคลียร์เลนแล้วก็เติมนะครับ แล้วก็บวกกับฝั่งตรงข้ามนะครับผมมา gank lane เรานะครับผมข้อดีของเกมนี้นะครับผมคือฝั่งตรงข้ามมา gank lane ผมแต่ว่าฆ่าผมไม่ได้พอฝั่งตรงข้ามฆ่าไม่ได้นะครับผมก็จะทำให้ป่าเราอะมีพื้นที่ในการเล่นยิ่งขึ้น แล้วก็เล่นง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมนี่ก็คือหน้าที่หลักๆของ offlane นะครับก็คือเคลียร์แล้วก็เติมนะครับผมหรือว่าการเลนแล้วก็ไม่ตายนะครับผมถ้าเราทำได้ดีโอกาสที่เราจะชนะก็มีมากขึ้นนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันในเกมต่อผมก็นอกเรื่องมาเยอะละโอเค หน้าที่ของเราก็คือเคลียร์แล้วก็เติมนะครับผมเห็นไหมอย่างช็อตนี้นะครับเหมือนเพื่อนจะหายนะเห็นไหมแล้วก็ตาขึ้น dark นะครับฝั่งตรงข้ามเอา dark เราก็ต้อง save แล้วนะครับผมช็อตนี้ผมจะเลือกที่จะเอาแพนด้านะตอนแรกเห็นไหมครับผมรอแพนด้า skill 1 skill 2ก่อนเห็นไหมแต่เอเลนดอร์โผล่ก่อนนะครับผมเลือกที่จะเอาเอเลนดอร์ก่อนเพราะว่าเอเลนดอร์ตีป้อมเราอยู่นะครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเราแบบมุมดีนะครับ เราสู้เอเลนดอร์ได้อยู่แล้วถ้า ulti โดนนะ ผมบอกไปต้นคลิปแล้วนะครับผมถ้าเรา ulti โดนแล้วก็ได้รำระยะประชิดนะครับ เราสู้เอเลนดอร์ได้ แต่ถ้าเรา ulti ไม่โดนหรือว่าดอกไม่โดน แล้วก็ได้รำระยะไกลนะครับ เราจะแพ้เอเลนดอร์นะครับผมนี่คือข้อจำกัดของฟอเรนเวลาเจอเอเลนดอร์นะครับผมโอเคพอเอเลนดอร์ตายแล้วนะครับผมเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะครับผมช็อตนี้ตอนแรกผมก็จะเอาแพนด้านะครับผมแต่พอดู minimap แล้วก็ฝั่งตรงข้ามหายหมดนะครับผม ซึ่งถ้าเราเอาแพนด้าเมื่อกี้แล้วเราตายนะครับผมฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นการฟื้นกลับมานะครับผมก็จะทำให้เกมมันยื้อนานยิ่งขึ้น ผมเลยเลือกที่จะไม่เอานะ แล้วก็เลือกที่จะดู fight นะครับผมหาจังหวะเข้าดีๆเห็นไหม คืออย่างช็อตนี้ทีมเราก็เริ่มโยนไปแล้วเราก็เลือกที่จะมาเอาป้อมนะครับ ถ้าดูจาก minimap ฝั่งตรงข้ามจะอยู่เลนกลางเยอะนะครับผม เวลาเล่นนะครับสังเกต minimap เยอะๆดูตลอดนะครับผม minimap ซึ่ง minimap นะครับผมใครที่ดู minimap บ่อยๆนะครับผมแล้วก็ ไม่พลาดเลยก็จะรู้การเดินเกมของฝั่งตรงข้ามนะครับพอเรารู้การเดินเกมของฝั่งตรงข้ามนะครับผมมันก็จะทำให้เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรต่อหรือว่าต้องไปเลนไหนต้องไปช่วยใครนะผม อย่างช็อตนี้นะครับเพื่อนเราก็ตายหมดนะครับแล้วก็รอเคลียร์ creep อย่างเดียวนะครับผมเราอย่าไปตายเพิ่มนะครับถ้าเราไปตายเพิ่มเกมเราก็จะตายทีละตัวนะแล้วก็มันก็จะทำให้เกมเราพังไปเลยนะครับแล้วก็แบบเลือกที่แบบจะไปเคลียร์ object ไปเอา creep lane ไปเอา creep ป่าก็ว่ากันไปในช็อตนี้นะครับถ้าทุกคนดูตรง minimap นะครับคือเราไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับผมแล้วก็มาเคลียร์ creep lane มาเอา object นะครับเพื่อเพิ่มเงินนะครับผมเราจะได้เล่นง่ายขึ้นนะ แล้วก็ค่อยๆเล่นไปนะครับว่า ทีมจะทำยังไงต่อนะเห็นไหมผมก็เลือกที่จะมา object แล้วก็ดันเลนของเราไปทำหน้าที่ของเราไปนะแล้วก็ถ้ามี fight เราก็ดู fight ดีๆแล้วก็หาจังหวะดีๆนะครับเอเลนดอร์โผล่ล่างแพนด้าอยู่บนนะครับตูเลนมาตามเห็นไหมข้างบนก็จะมี3ตัวถ้าดูจาก minimap นะครับผมถ้าใครที่ดูทันนะครับก็จะเห็นนะ อย่างช็อตนี้เห็นไหม แล้วก็เลือกที่จะดักเห็นไหมตูเลน warp กลับบ้านละเห็นไหมครับใครที่ดู minimap บ่อยๆอ่ะคือเสี้ยววิแค่นี้คุณก็จะมองเห็นแล้วเว้ยถ้าคนดู minimap บ่อยๆนะครับเมื่อตูเลนกลับบ้านไปละไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่า แต่ ช็อตเนี่ยเพื่อนเราก็เริ่มไปโยนแล้วนะครับผมฮายาเตะก็เริ่มไปตายแล้วซีเนียก็เริ่มไปตายนะครับพอดีเพิ่งเกิดมาเมื่อกี้เองก็เริ่มไปตายแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรเห็นไหมผมก็เอา object แล้วก็ดันเลนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเพื่อนเราจะเลิกโยนนะครับพอเพื่อนเราเลิกโยนเราก็จะรู้ว่าเราควรทำอะไรเราควร group เราควร gank หรือว่าเราควรรวมเอา object นะครับเห็นไหมถ้าอย่างนี้เราก็ต้องรอฮายาเตะกับซีเนียลเกิดก่อนนะครับผมว่าเพื่อนเราแบบจะเอายังไงต่อนะครับเราก็เลือกที่จะมาดันเลนอย่างเดียวนะครับเราก็ทำเลนไว้นะครับเพื่อแบบ เวลาฝั่งตรงข้าม fight ชนะจะได้ดันเราหรือว่าจบบ้านไม่ได้นะครับเราก็เลือกดันเลนไปเรื่อยๆแล้วก็หาจังหวะเล่นเห็นไหมผมก็หาจังหวะดักจังหวะล่ออย่างนี้นะครับผมอย่างช็อตนี้ผมก็แบบตอนแรกจะไปล่อให้เพื่อนนะครับแต่แบบ จังหวะมันน่าได้แล้วก็ลำไปนะครับเห็นไหมก็เกือบตายนะแต่ก็ไม่ตาย นะครับผมแล้วก็เห็นไหมซีเนียร์ก็ตายแล้วเห็นไหมทุกคนจะสังเกตดูครับซีเนียร์เพิ่งคือตาย3ตัวติดเลยนะครับคือเริ่มโยนเกมแล้วนะครับผมถ้าเราไปตายอีกอย่างป้าหรือว่าผมไปตายอีกเกมฝั่งตรงข้ามก็อาจจะไหลได้แล้วก็จะอาจจะทำให้เราเล่นยากแล้วก็ จะเป็นเกมตามนะครับ ทุกคนเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมผมก็เลือกที่จะเดินไปเรื่อยๆฮายาเตะคิวได้โอเคนะครับลงป่าเราไปตายเห็นไหมเกมมันก็ยืดเยื้อไปอีกเพราะฉะนั้นคือถ้าเราเกมนำอย่างนี้เว้ยเราควรแบบ หาวิธีทำให้ทีมรวมกันเล่นหรือว่า ทีมอย่าเพิ่งตายนะอย่างเงี้ยครับไม่อย่างนั้นทีมตายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะยื้อ fight ไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายก็ Dark Slayer 15 ก็จะเกิดแต่ถ้าเราเสีย Dark Slayer 15 นาทีโอกาสแพ้เราก็จะสูงซึ่ง rank น้อยๆครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับผม rank น้อยๆผมต้องใช้คำว่า rank น้อยๆนะครับผมเพราะว่า rank น้อยๆจะไม่ค่อยเล่นเป็นทีมจะไปตายคนเดียวแล้วก็เล่นคนเดียวนะครับผมแล้วก็สุดท้ายพากันไปตายพากันไปตายมาก็ Dark Slayer เกิดแล้วก็ ไปวัดกันที่ช็อต Dark Slayer ซึ่งต้นเกมทำไว้ดีแค่ไหนสุดท้ายก็ไปวัดที่ Dark Slayer ซึ่ง rank น้อยๆมันเลยทำให้แบบเกมตึงนะครับใครที่บอกว่า rank คอมต้นคอน ตึงเห็นไหมฮายาเตะก็ตายอีกแล้วแต่ก็ได้เอเลนดอร์นะผมก็แบบหงุดหงิดละนะครับเกมนี้ผมก็เริ่มหงุดหงิดละเพราะว่าไอ้ฮายาเตะไปตายรัวๆเลยแล้วก็ดูดิแม่งเป็น carry ที่ตายเยอะมากแล้วผมก็เลยแบบพิมพ์เลิกโยนละอันนี้แบบผมเราก็เริ่มหงุดหงิดแล้วแม่งเพราะว่าเกมเรามาดีๆแต่ทีมไปตายนะครับผมอย่างช็อตนี้ก็ผมก็แบบแบบตอนแรกช็อตมั่นใจนะแต่พอดูไปดูไปนะก็เป็นการฝืนนะครับเราก็เลยออกนะครับ ช็อตนี้เป็นความผิดของผมเองนะครับซึ่งทำให้ซีเนียลต้องมารับ damage แทนแล้วก็ซีเนียลตายนะ เห็นไหมพอฮายาเตะ โดนผมพิมพ์ด่าเมื่อกี้ก็จะโดนผมพิมพ์ว่าเมื่อกี้ก็จะเห็นไหมก็พิมพ์สวนมานะครับผมก็คือว่าไม่ค่อยได้นะครับผมเวลาเล่นในเกมอ่ะผมไม่ค่อยอยากจะพิมพ์บอกพิมพ์ว่าอะไรหรอกเพราะว่าบางคนเขาก็มีอีโก้ของเขานะครับคือเขาก็เล่นบางทีเขาอาจจะเล่นโหดแหละแต่เกมนี้เขาเล่นไม่โหดแล้วก็เขาอาจจะมีอีโก้ของเขาซึ่งส่วนตัวผมก็มีอีโก้แหละแต่บางทีถ้าเราผิดจริงๆเราก็ต้องยอมรับนะครับอย่างช็อตเมื่อกี้ที่ผมทำซีเนียร์ตายผมก็รู้ว่าผมผิดเว้ยนะครับผมก็เราก็ยอมรับจุดนั้นไปแต่บางคนเราจะพิมพ์บอกอะไรเขาไม่ได้นะครับผมเพราะว่าอีโก้เขาเยอะนะครับผมแล้วก็เขาก็มั่นใจอะไรของเขาแล้วก็ คือเราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรเยอะครับเราก็เล่นของเราไปนะครับผมนะเพราะถ้าเรายิ่งพิมพ์ด่านะครับผมมันก็จะทำให้เกมยิ่งแย่นะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็เล่นของเราไปนะครับผมอย่างช็อตนี้เราก็เลือกที่จะมาเคลียร์เลนแล้วเห็นไหม เลือกที่จะมาเคลียร์เลนแล้วผมแล้วก็ทำ wave ก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่า dark เพราะว่าเราต้องทำเลนแล้วก็ไปเอา dark นะครับผมถ้าเราได้ dark มา เลนเราก็จะดันนะครับผมเพราะฉะนั้นผมเลยเลือกที่จะดัน wave สูงๆแล้วก็ไปเติมนะครับผมอย่างช็อตนี้เราก็จะออกเป็นตัดเลือดต่อนะครับผมใครที่แบบอยากรู้ออกของอะไรก็เดี๋ยวก็ ท้ายเกมนะครับผมก็จะมาว่ากันอีกทีเรื่อง item หรือว่าของหรือว่าใครที่อยากรู้เลยก็หยุด stop ดูได้นะครับว่าอย่างช็อตนี้เราเสีย dark ไปแล้วเห็นไหมครับ คือเลนล่างเราสูงแล้วเราก็อาจจะไปหาบวกได้อย่างช็อตนี้เห็นไหม เห็นไหมผมก็เลือกที่จะบวกนะครับผมเพราะว่าเลนล่างเราสูงแล้วก็ลาวิลอยู่ล่าง นะแต่ก็ไม่ได้อะไรนะครับผมไม่รู้ว่าป่าเราได้อะไรหรือเปล่าช็อตนี้ยังไง นะครับป่าเราก็โอเคป่าเราได้ตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ก้าวเกิด fight แล้วก็ลำไปเห็นไหม โอเคถือว่าช็อตนี้ถ้าอย่างนี้ป่าถือว่าทำดีนะครับผมเพราะว่าได้ fight ด้วยแล้วก็ fight ชนะ ในช็อตนี้เรากะเอาลาวิลนะครับผมแต่ดอกไม่โดนนะครับแล้วก็ โอเคเราก็ได้ป้อมไปนะครับผมอย่างช็อตนี้ก็เป็นภาษีป้านะที่ป่าทำให้เราเมื่อกี้นะครับผมแต่ถ้าป่าไม่ได้ก็จะเป็นช็อตโยนนะครับโอเคเห็นไหมแล้วก็รอดักเอเลนดอร์อยู่แล้วช็อตนี้เราก็ลำไป เห็นไหมครับผมแล้วก็ค่อยๆเล่นตามค่อยๆเล่นนะครับถ้าอย่างนี้ต้องค่อยๆเล่นละคือถ้าเราจะฝืนบวกมั่วก็ไม่ได้ เห็นไหมเราก็ต้องถอยก่อนนะครับผมแล้วก็ไปเอา object เพราะว่าอะไรคือถ้าทุกคนดู minimap dark จะเกิดละนะอันนี้ซีเนียร์อยากเล่นต่อนะผมก็ตามไปนะครับผม แล้วก็ตามไปตามซีเนียร์ไปนะครับผมก็ นั่นแหละช็อตหิวนะครับ ได้ดีได้ carry แต่เราเสีย2ซึ่งไม่คุ้มนะเพราะว่าตอนแรกถ้าเรากลับนะครับผมเราก็จะกลับมา set fight ใหม่ได้นะครับผมแต่เนื่องจากตอนนี้เราตาย2นะครับเราก็ set fight ไม่ได้นะครับมันก็จะทำให้เราเลยแบบเกมมันไม่ค่อยไหลไปเท่าไหร่นะครับซึ่งตอนแรกถ้าเรากลับตอนแรกเราก็จะเป็น 5-4 นะก็จะได้ set fight อะไรมากขึ้นแล้วก็จะทำ wave อะไรได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคมาเราเกิดกันแล้วนะครับผมเราก็ไปเคลียร์เลนล่างนะครับหลายคนก็คงไม่แปลกใจทำไมไปเคลียร์เลนล่างสำหรับคนที่ไม่รู้ก็คือเลนบนมันดันสูงแล้วนะครับผมเราก็เลือกที่จะไปเลนล่างนะครับ แต่ตอนเนี้ยเพื่อน fight กันอยู่นะครับเราก็ต้องไปช่วยก่อนนะ เห็นไหมครับเพื่อน fight กันอยู่เราก็ต้องไปรีบไปช่วยนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับเราก็ลำแล้วก็ได้ลาวิวมานะครับเนี่ย โอเคช็อตนี้เราก็คุ้มไปละ และอีกอย่างหนึ่ง dark จะเกิดนะครับ อย่างช็อตนี้เพื่อนเราก็จะเล่นต่อนะแล้วก็ไปตามเรื่อยเลยนะครับผมเห็นไหม แล้วก็ไปตามเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เล่นกับเพื่อนไปนะอันนี้ก็เป็นช็อตไหล fight นะครับ คือเล่นตาม fight นะครับผมช็อตนี้ก็เนี่ยแล้วก็เลนบนมันดันด้วยแล้วก็ได้เปรียบเรื่อง wave แล้วนะครับผมอย่างช็อตนี้นะผม creep เราเข้า2ทางนะครับโอกาสที่เราจะจบได้ก็มีสูงอยู่นะครับผมเห็นไหมแล้วก็ลองเล่นดูนะครับเห็นไหมผมก็ลองเล่นดูนะครับแล้วก็ เปลี่ยนกันเข้าเปลี่ยนกันออกนะครับ rank สูงๆก็จะเปลี่ยนกันเข้าเปลี่ยนกันออกประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เห็นไหมคือ wave ต่อไปมาเราก็เห็นแล้วครับเพื่อนก็แบบ เนี่ยแล้วก็ผมก็สั่งรวมกลุ่มนะครับผมก็แค่แพนด้ากับลาวิลนะแล้วก็ลองเล่นดูนะครับไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับ แต่เพื่อนบอกไม่ไหวนะเพราะว่าโอกาสเสี่ยงมันจะตายเยอะนะครับเราก็เลือกที่จะมาทำ wave ล่างก่อนเห็นไหมเลือกที่จะมาทำ wave ล่างเพราะว่าเราจะไปเอา dark นะครับเราก็จะทำให้แบบฝั่งตรงข้ามมาเคลียร์ล่างแล้วเราก็ไปเอา dark มันก็จะทำให้เราได้เปรียบเรื่องจำนวนฮีโร่แล้วก็ได้เปรียบเรื่อง wave นะครับเห็นไหมแล้วก็กลับไปรีนะครับผมก็ออกเป็นล็อกชิลต่อนะครับเกมนี้ถ้าเป็นเรื่อง item นะผมเราก็ จะออกเป็นรองเท้าเกาะนะครับผมแล้วก็ Nightblade แล้วก็ spear นะครับผมแล้วก็ออกเป็นแล้วก็มา Nightblade เป็น Shield of Loss นะครับผมแล้วก็ทอย นะครับผมแล้วก็ล็อก shield นะครับผมแล้วก็ชิ้นสุดท้ายเราก็จะออกเป็นดาบแดงก็ได้หรือว่าตัดเลือดก็ได้นะครับผมนะโอเคเรามาคุยเรื่องใน fight เห็นไหมแล้วก็เอา dark กันนะครับมีคนโซนให้แล้วเห็นไหม อย่างช็อตนี้เวเลสฝืนนะครับเวเลสฝืนเอานะครับคือแบบอยากได้ dark นะครับผมเห็นไหมแล้วก็ fight ไปนะครับผมแล้วก็ค่อยๆ fight นะครับเราก็เล่นตามเพื่อนไปเห็นไหมเนี่ยค่อยๆเล่นตามเพื่อนไปนะครับเราได้ dark อยู่แล้วเพื่อนก็เราก็ปล่อย dark นะครับแล้วก็ไปเล่นดันกลางเลยนะเราไม่ต้องตามแล้วเพราะช็อตนี้ถ้าเราตามโอกาสที่เราจะได้ก็น้อยมากนะครับเพราะเราเป็นฟอร์เรนแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเป็นตัวเลนเนาะแล้วก็ให้ฮายาเตะเล่นไปเองนะครับนะแล้วก็ฮายาเตะก็ตุยนะครับผมแล้วก็เห็นไหม แล้วก็ลองเล่นดูนะครับผมเห็นไหม นะเพื่อนตีป้อมอยู่นะครับเราก็ยืนนะครับกดล็อก shield แล้วก็ลำไปนะครับ นะแล้วก็แลกไปเลยเพราะว่าเรารู้ว่าจบแน่นอนนะครับผมโอเคเป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับการสอนเล่น florentino เจอแพนด้านะครับผมก็ใครอยากให้ทำคลิปตัวอะไรก็เม้นมาได้นะครับผมหรือว่าอยากให้สอนอะไรทำคอนเทนต์อะไรก็ลองแนะนำกันมาได้นะครับผมเห็นไหมโอเคใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนะยิ่งคนดูเยอะยิ่งคนไลค์เยอะนะครับผมก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ